ทุกคนเคยเจอกันไหมครับไอ้โปรเนี่ย แม่ง คำเตือนเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำดูเสร็จก็อย่าลืมไปล้างจานให้แม่ได้ไรหนู นี่แหละครับโฉมหน้าของโปรเลยนะ วันนี้ผมก็ได้กดโซนฟรีสไตล์ไปแล้วก็ดันไปเจอไอ้โปรตัวนี้นะครับนะเป็นโปร สับปืนแล้วก็ เหมือนแค่เดินนะเดินเฉยๆนะครับ ชื่อว่าสอนเล่นนะ ได้เลยนะดูโอ้โหดูมันดิ โอ้โหดูมันนะครับคุณดูโอ้โหแม่งโอ้โห
<laughs> No, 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 no.
เพราะคนเก่งนะเพราะคนเก่งนะหลักๆโปรก็มี2ประเภทนะ พวก toxic กับพวกที่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับอย่างในงานแข่งนะฮะอย่าง
Surprise, motherfucker.
PUBG Free Fire แต่ ไอ้ที่ผมพูดมาเนี่ยผมไม่ได้จะให้ทุกคนเอาไปใช้นะ ผมจะให้ทุกคนได้รู้ไว้ว่า เนี่ยอย่าไปทำตามนะครับไม่งั้นคุณก็จะโดนแบนในที่สุดนะจ๊ะ และสิ่งที่ตามมาเนี่ย หลังจากการโดนแบนของน้องๆหนูๆเนี่ยก็จะมาเรียกร้องว่า โอ้พี่ครับผมไม่ได้ตั้งใจผมก็ต้องก๊อปปี้ ก็เป็นซะแบบนี้นะฮะ มานั่งร้องไห้มานั่งงอแงโวกเวกโวยวายกับ Game Master หรือ GM นะซึ่งเขาไม่ได้มีความผิดอะไรด้วยนะครับนะ ก็สมควร โอ้ยสับรัวเลย เก่งจริงๆนะครับเก่งจริงๆนะ เก่งนะเก่ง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 นะครับนะ โปรเนี่ยคืออะไรนะครับโปรก็คือผู้เล่นที่ใช้โปรแกรมโกงนั่นเองโปรแกรมโกงเนี่ยมีหลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวช่วยเล่น หรือว่าจะโดยตรงเลยนะครับ โดยที่ผู้พัฒนาเนี่ยบางครั้งก็ไม่รู้หรือว่า ก็รู้แหละแต่มึงแบนผิด โดยที่เจ้าตัวโปรแกรมแบบว่าโปรแกรมโกงพวกนี้นะครับก็ระบาดมาตั้งแต่สมัย ยุคเกมมือถือเริ่มต้นเลยนะครับนะตั้งแต่ยุคเกมแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรอะไอเกมที่มันต้องกดแล้วก็มีไอพ่นข้างหลังอะนะฮะ เกมที่มันจะเป็นตัวคนแล้วก็พ่นไปข้างหลังนะครับอันนั้นก็โปรได้นะแล้วก็ไอเกมรถ คันสีแดงนั้นก็โปรนะครับผมที่มันไต่เขาแล้วก็ ที่มันคอหักแบบตลกตลกอะไรประมาณนั้น เป็นเกมโปรที่สนุกมากนะครับนะแต่อันนั้นมันคือเกมโปรออฟไลน์นะครับ เกมโปรออฟไลน์เนี่ยไม่เท่าเกมโปรออนไลน์นะครับเกมโปรออนไลน์เนี่ย เหมือนตานี้ที่ผมกดเข้าไปเจอนะครับก็คือ แม่ง โปรในเกมออนไลน์เนี่ยเป็นเรื่องที่ผิดมหันต์นะครับเกมออนไลน์ก็คือเกมที่มีผู้เล่นเล่นอยู่ออนไลน์ณขณะนั้นในเซิร์ฟเวอร์นั้นๆในห้องนั้นๆโดยที่ทำให้ผู้อื่นนั้นเดือดร้อนนั่นเองนะอย่างไอเวนี่นะครับนะ ชาติชั่วจริงๆนะชาติชั่วนะฮะ เวรกรรมจะตามสนองคุณนะครับ GM ดูคุณอยู่นะครับ คุณแม็กซิม นะฮะก็นั่นแหละ อย่าไปถือสาผู้เล่นพวกนี้นะครับทุกคน ดูเอาไว้เป็นอุทาหรณ์นะครับถ้าเจอก็รายงานอย่างเดียวนะครับนะ ถ้าทางเกมมึงยังแบนผิดนะครับ มึงไปกินขี้นะครับนะถ้ามึงยังแบนผิดนะครับนะยังอยู่ใต้ตีนผมนะครับ แม่งโผล่มาละเห็นไหม เนี่ยเห็นไหม เดินจับเดินจับมีความสุขเนาะเล่นโปรเนี่ยนะครับโปรไอ้พวกเล่นโปรนะครับผมก็มีไม่กี่อย่างนะครับเล่นเพื่อความสะใจนะแล้วก็ เล่นเพื่อ toxic คนอื่นนะครับผมเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะ แนะนำว่าอย่าทำตาม นะจ๊ะ
It was at this moment that he knew. He fucked up.
สมน้ำหน้า ก็ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้เรเอลด้วยนะครับผมกดติดตามกันเยอะๆนะครับไปสู่100 ซับกันนะแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปหน้าจะเป็นยังไง Let's go